ค่ะ กราบขอบพระคุณทางท่านนายกนะคะ สุรศักดิ์ โพธิ์ศรีนะคะ คณะผู้บริหารนะคะ ท่านสมาชิกแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ สำหรับพิธีเปิดงานของเรานะคะ การแข่งขันเรือนะคะ สองฝีพายนะคะ ก็ทำพิธีเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะ
สมบูรณ์แข็งแรง
ขอตัวแทนนะคะ แต่ละทีมนะคะที่จุดลงทะเบียนของเรานะคะ เรา
มาเชียร์แม่นบ่
จะจับสลากนะคะว่าจะได้ทีมแข่งขันของเรานะคะ จะได้อยู่สายไหนนะคะ ขอตัวแทนนะคะ
โอ้ นั่นกำนันเด่นเนาะ ใส่เสื้อ
ทีมละหนึ่งคนค่ะ ที่แข่งขันนะคะ
ทุกวัน เดี๋ยวนะ นี่แหละ หม่องฮ่ม หม่องผู้ใหญ่มงนี่ ไปหม่องผู้ใหญ่มง
กรรมการของเราเรียนเชิญนะคะ มีท่าน ผอ. คงฤทธิ์นะคะ เทศนธรรมนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวจะ
ท่านประธานของเราวันนี้มีความกระฉับกระเฉงมากนะคะ แล้วก็ท่าน ผอ. อานุวัฒน์นะคะ ปิ่นทวงศ์นะคะ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการนะคะ มีจ่าเอกพรศักดิ์ ทายะนะคะ แล้วก็มีพัสดุนะคะ คงสิริแข่งขันนะคะ มีกัญชนา ด่านเจริญนะคะ ร่วมเป็นกรรมการตัดสินนะคะ การแข่งขันนะคะ ให้เช็คก่อนไหม แต่ละทีมที่มานะคะ
อันนี้แข่งเรือ
แข่งเรือค่ะ
เอ๊ะ ไปติ๊กให้ก่อนว่าทีมไหนที่มา
แล้ว น้องนี่
นี่คือเสื้อทีมค่ะ เสื้อทีม
เบอร์หยัง เบอร์หยัง จ้า
เช็ค เช็ค เช็คก่อนค่ะ อย่าเพิ่งนะคะ เช็คก่อน
เจ้า ได้ที่หนึ่งเด้อ โอ้ นี่ก็ทีมอีกทีมหนึ่งเป็นบ่
ทีม อันนี้ทีมธรรมดา ทุกคนทีมพิเศษ
หมู่ 11 มาทางนี้เลยครับ มาเลย ลงทะเบียนอันดับแรก เราจะให้จับทีมแรกนะครับ มาเลยครับ หมู่ 11 เดินมาทางนี้ครับ หมู่ 11 เดินมาทางนี้ครับ มาเลย ตัวแทนหมู่ 11 มา หมู่ 1 ครับ หมู่ 1 หมู่ 1 ต่อมาเลยครับ
อันนี้ได้รับสนับสนุนจาก
หมู่ 6 ครับ หมู่ 6 ครับ
ชัยสิทธิ์ของโรงงานปาล์มของ
โอ้ ท่านรองประธานจับนะครับ ลงแข่งเองหรือเปล่าครับ ท่านรองประธานสภา หมู่ 2 ครับ หมู่ 2 เข้าแถวไว้ครับ หมู่ 10 ครับ หมู่ 10 หมู่ 9 ครับ หมู่ 9 หมู่ 9
หมู่ 9 แข่งอยู่บ่ แข่งอยู่บ่
หมู่ 13 ครับ หมู่ 13 หมู่ 13 กับหมู่ 12 ร่วมกันเนาะ โอเค ต่อไปหมู่ 7 ครับ หมู่ 7
พิเศษ พิเศษตัวฉันผู้หญิง ทุกเขาเจ้าผู้ชาย
หมู่ 7 นะครับ
บ่รู้ เพิ่นมาลงไว้เนี่ย เพิ่นก็ไปหา
โอเค หมู่ 7 มาแล้วนะครับ
มาอยู่สินะ
หมู่ 5 ครับ เรียนเชิญหมู่ 5 ครับ หมู่ 5 มาแล้วครับ หมู่ 3 ครับ หมู่ 3 หมู่ 3 ก็มาแล้วครับ หมู่ 8 ครับ หมู่ 8 ครับ เข้าแถวไว้เลยครับ
สาวๆ ก็มาหลาย
หมู่ 4 ครับ หมู่ 4 นะครับ หมู่ 4 มาแล้วนะครับ เราให้ตัวแทนทีมละหนึ่งคนนะครับ ทีมละหนึ่งคนนะครับ
เดี๋ยวบันเวิร์นเขาก็
นะครับ เราก็จะเป็นมีทีมทั้งหมดนะครับ 12 ทีมนะครับ 12 ทีมนะครับ
โฉมหน้านักแข่งขัน
นะครับ เรามีการปรับตารางนะครับนิดนึงนะครับ เพราะว่าพี่น้องเราส่งใบสมัครเข้ามาไม่ครบกันนะครับ ก็เลยถือโอกาสมาเตรียมงานตรงนี้นะครับ เพื่อจะให้ถูกต้องนะครับ เพื่อความถูกต้อง
สวัสดีค่ะ เลิศนะคะ ต้องสวย วันนี้ฉันต้องเลิศ ฉันเป็นเจ้าภาพ
นะครับ
คนที่ทีม
12 ทีมครบเนาะ ขยับโค้งขึ้นมาหน่อยครับ
อุ้มหัวสิทธิ์ ใส่ทีมหมู่ 1
12 ทีมครับ ผมจะแบ่งเป็นสองสาย สาย A สาย B A จะมี A1 ถึง A6 B จะมี B1 B6 นะครับ การประกบคู่จะให้ 1 A1 เจอ A2 ครับ 3 เจอ 4 4 เจอ 5 5 เจอ 6 1 เจอ 2 3 เจอ 4 5 เจอ 6 B ก็เหมือนกันนะครับ B1 เจอ B2 B3 เจอ B4 B5 เจอ B6 เป็นการประกบคู่เลย พร้อมกับแบ่งสายไปในตัว ครั้งเดียวนะครับ จับครั้งเดียวนะครับ ทีนี้การแข่งขันนะครับ ในรอบแรก ประกบคู่นะฮะ ประกบคู่แล้ว จะเหลืออยู่3ทีม มันไม่เข้าคู่กันนะครับจะจับสลากอีกครั้งหนึ่งก็คือผู้ชนะแต่ละทีมรอบแรกมาเจอกัน มารอนะฮะแล้วจับสลาก มันจะมีทีมบายอยู่ทีมหนึ่ง ครับทีมบายอยู่ทีมหนึ่งครับ คู่ไหนที่เจอกันก็ไปแข่งเอาผู้ชนะมาแพ้ตกรอบไปเลยเพราะวันนี้ที่ประชุมเรากำหนดว่าแพ้ตกรอบไปเลย จะมาลอย เจอผู้ ผ่านบายไว้บายไว้ครับ ชิงกันเลยในสายนะครับ
ทีมหมู่หนึ่งบอก
บีก็เช่นเดียวกัน
หมู่หนึ่งครับ
ได้ที่หนึ่งในสายก็เอาไปชิงกันสุดท้ายเลยนะครับ
คู่กับไผ บอก
โอเค
คู่หมู่10 คือหลายเลยตะเกียวคู่กับไผ
ใจเนาะ ครับ
ไอ้เขียวคู่กับนิกแม็ก
โอ้ นิ่งแนกจับบ่
นะครับมาเลยครับทีมแรกหมู่11ได้ A3 ครับ A3 ครับ A3 จำไว้นะครับหมู่ที่11 A3 นะครับ อันนี้หมู่หนึ่ง นะครับ A1 ครับ นะครับ อันนี้หมู่หนึ่งนะครับ A1 นะครับหมู่หนึ่ง
เดี๋ยวค่อยไปแจ้งนะครับว่าหมู่ไหนเป็น
ให้ทุกคนนักกีฬาถือไว้ก่อนนะครับ ทีมต่อไปครับ หมู่หกครับหมู่หก หมู่หกได้ A6 นะครับหมู่หก
โอ้ด่านสุดท้าย โอ้ยเอาเชิญครับเชิญไปให้
หมู่เก้า A2 ครับหมู่เก้า
กรรมการเลยนะครับ
A2
นิ่งแนกได้เบอร์อะไร
ได้ B4 ครับ
B4
หมู่แปดครับ B3 ครับหมู่แปด
อ๋อ
หมู่แปด B3 หมู่สองครับหมู่สอง A4 ครับ หมู่สอง A4 ครับ
หมู่4 B2
หมู่สี่ B2 ครับหมู่สี่ B2 หมู่12 B6 ครับหมู่12 B6 ครับ
ขาดหมู่ไหนบ้างครับ
หมู่10 B4 ครับหมู่10
เดี๋ยวมาชมตอนแข่งขันอีกทีหนึ่งนะคะคลิปนี้แค่นี้ค่ะ
หมู่ 10 B4 ครับ